รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับชาวหนีเที่ยวกันวันนี้คุณนาตาลีจะพาเข้าไปที่เรือนจำกลางระยองเพื่อเข้าไปขอบคุณน้องๆที่ร่วมกันทำเค้กแต่งงานให้พวกเรากันครับ และจากนั้นน้องนาตาชาจะพาคุณผู้ชมบินลัดฟ้าไปเที่ยวกันที่ญี่ปุ่นครับทั้งหมดนี้อยู่ในหนีเที่ยวกันวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก ที่น้อง มี confirm ฝีมือดีมากจริงๆให้โอกาสเขากันเยอะๆนะคะ ติดต่อมาทางเรือนจำได้ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูแล้วก็จะเข้าใจว่าลีเป็นอะไรอวยคนในเรือนจำนี้เหลือเกินแต่ลีจะบอกว่าลีไม่ได้อวยบราวนี่ก็อร่อยเค้กกล้วยหอมก็อร่อยแยมโรก็อร่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะชาจะไปชิงช้าสวรรค์นู้นนะคะ ไอ้กระโดด
นี่บัตรอะไรอะคะ
บัตร ดันเชิญ
บัตรอัญเชิญอะไรคะ
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า สายดื่มต้องมี CP โบโลน่าพริก ลองเลย
เรากำลังนั่งแท็กซี่มา Dotonbori นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ชานอนนานมากเลย ตื่นมาก็มืดแล้ว แต่เดี๋ยวชากำลังจะได้ไปขึ้นดูวิวแม่จะพาไปขึ้น ชิงช้าสวรรค์นะคะ โอเคไหมคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Dotonbori นะคะ แล้วนาตาชากำลังตื่นเต้นมากเพราะว่ากำลังจะขึ้นชิงช้าสวรรค์ใช่ไหมคะ อยากไป ว้าว อยากไปไหมคะ
มากเลย
สูงมากเลยเราไปตั๋วเท่าอะไรนะลูกสูงเท่าอะไร
ฟ้าเลย
อุ้ย งั้นเราไปซื้อตั๋วกันดีกว่า
ไป
วันนี้นะคะชาจะไปชิงช้าสวรรค์นู้นนะคะ
ว้าว เอ้ยใครมากดน้ำส้มถึงโอซาก้าเลยเหรอคะ
เขายื่นมาให้เราละ
บาย
หลบเขาหน่อย
ดูนะเพื่อนดูนะหนูดูดน้ำส้มเก่งมากเลย ค่ะ เห็นเขาทานกันมานานแล้วนะคะน่าทานมาก บอกชิงช้าสวรรค์ว่าปีหน้าชาจะมานั่งนะปีหน้าชาจะเลย3 ขวบค่ะ
ปีหน้าฉันจะเลย3
บอกสิ
ขวบค่ะ
ชาจะมานั่งนะ
ชามานั่งใช่ไหม
อะไรลอยอ่ะพระอาทิตย์อยู่ระหว่างลอย
ชิงช้า ใช่ พระจันทร์ใหญ่มากเลย อุ้ยนี่อะไรชา อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ปู เมื่อกี้ชาบอกอะไรนะมันแดงๆเหมือนกุ้งมังกรแต่มันไม่ใช่กุ้งมังกรมันคือ ปู โอ้โหมันอยู่สูงมากเลยไม่รู้จะแตะยังไงแต่เราเอื้อมมือได้หนึ่งสอง แตะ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 
มากินปูเลยเหรอ
กินปูเลยใช่ไหมคะ
ชากินเป็น
โอเค
จริงเหรอเอาไหม
แล้วถ้าเรา kiss bye bye ปูทำไงคะ ส่งโอ้ blow kiss ทำไง blow kiss โอเค ค่ะตอนนี้เราก็มาซื้อมันอยู่ตรง Dotonbori อร่อยดีนะ มันอยู่ตรงห้างร้านครัวค่ะถ้าเกิดใครอยากทานนะคะชาเขาก็ทานไปแล้วนะคะใช่ไหมอร่อยไหมรีวิวได้ไหมลูก
คนขายหน้าตาดีด้วย จ้า
โอเคไม่กิน
กินไปแล้ว
แม่
ไม่อะไรเหรอคะ
เรือมันไปไกลแล้วชาตามไม่ทันแล้วไม่ต้องไปเดี๋ยวมีลำใหม่มาลูก
ไม่ไปตามไม่ตาม เดี๋ยวมีลำใหม่ลูกให้แม่วิ่งเร็วๆเหรอคะสนุกไหมไปอีกไหม โอเคไปอีกนะ
แม่วิ่งเร็วเลย
โอ้เร็วเลยไหมคะ
ชาเชื่อก้าหน่อยอย่าวิ่งลูกเดี๋ยวหมดแรงค่ะค่อยๆลูก
ชมคะก่อนมานี่นะคะนาตาชาเขาบอกว่าเขาได้รับการ์ดเชิญจากพระราชวังทุกวันเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมได้รับการ์ดเชิญใช่ไหมลูกแล้วชารู้ไหมข้างหลังเป็นพระราชวังแม่พาไปดูไหม
เอา
เอาไหม
ทำไมอะลมเย็นเหรอ ชอบ ลมเย็นเหรอคะ ชอบลมเย็น นาตาชาชอบลมเย็นนะคะ เจอลมปุ๊บกรี๊ดเลยดีใจมากเลย
ไหนทัก doggy ภาษาญี่ปุ่นสิลูก
อาริกาโต ฉันจะไปหาหมา หมามันไม่กัดหมาตัวเล็ก มันมองแม่ มันมองกา
มันมองหนูนั่นแหละมานี่ชารู้ไหมว่านั่นแหละ Osaka Castle เดินไม่ถึงสักทีเนี่ย ชาดูนะเราต้องเดินจากตรงนี้นะไปนู่นนะขึ้นนู่นนะ ขึ้นนู่นเลยนะ ขึ้นนู่นเลยนะแล้วถึงจะเป็น castle นะ
โอ้โหเดี๋ยว
ชาตัวแค่นี้จะเดินไหวยังไงล่ะหมดแรงพอดีนะ ใช่ไหม
<laughs>
เดินเอง
จะเดินเองอยากเดินไหม เดิน
เดินได้ไหมลูกไม่ต้องวิ่ง วันนี้นะคะพานาตาชามาวังอะไรคะพี่
โอซาก้า Castle ครับ
<laughs> และตอนนี้นะเราก็ถึงแล้วนะคะอยู่ข้างหลังนี่เลย Osaka Castle นะคะเดี๋ยวนาตาชาจะเข้าไปไหมคะ อยากเข้าไหมลูกเดี๋ยวเราเข้าไปเดินเล่นกันค่ะ
ขอบคุณค่ะกดอันนี้ให้คุณแม่หน่อยค่ะ
ไหน
อันเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
แม่วิ่งไล่จับนกดีกว่า
เหรอคะ
กาตัวนี้เร็ว
อาชาไปหยิบเร็ว ชาไปจับเร็วชาไปจับ ชาไปจับเร็ว
เร็วเร็ว
งามงาม ชาต้องบอกเขาว่าไงนะคะเมื่อกี้ ซื้อตั๋วต้องบอกว่าอะไรนะ three adult ใช่ไหม
เขาถามมาลูกหนูบอกให้หน่อย ถามเขาเลยค่ะขอซื้ออะไรคะ ขอสั่งซื้อหน่อยค่ะ
หัวค่ะ
ตั๋วค่ะกี่ใบคะ
สองใบค่ะ
เหรอคะแล้วเมื่อกี้ใครบอก three adults พูดได้ ใช่ นี่บัตรอะไรอะคะ
บัตร การเชิญ
บัตรอัญเชิญอะไรคะ
สัตว์ในธรณะ
ใช่
ความประมาทใจ
ใช่
แม่วิ่งไล่จับนกดีกว่า
เหรอคะแล้วชายยังหอบอยู่เลยอ่ะหยุดให้หายหอบแป๊บนึงได้ไหมคะ
แม่ไปจับนกแล้ว
<laughs>
แม่ไปมันก็หนี
ใช่
ถ้าแม่ไป
เหรอคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปกันเนาะดีไหมคะบอกไปค่ะ
ไปไหมคะ
ไปจับนกก็
ค่ะ
ไป
คอนนิจิวะสิ ไหนทำไหนเขาทักชายแล้วชาโค้งบอกคอนนิจิวะบ้าง
คุณจัว
ทักทายเขาทั้งสวน
สวัสดีค่ะ
ลงมาสวยๆ อาริกาโตแปลว่าขอบคุณ
อาริกาโต
สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีด้วยค่ะ
さよならสวัสดีค่ะ
เก่งจังเลย bye bye さよなら พูดสิลูก
ถ้า อร่อยไปว่าไง
โออิชิ บอกเขาเลยโออิชิ
โอชิ
คิดไกด์ด้วย
ยังไม่ทันอ่ะอีกทีได้ไหมคะ
อย่านะอย่า อย่า
ขอแม่อีกทีขอแม่อีกทีไม่ทันลูกอีกที
อย่าฉีก
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ คิดอ่ะจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยขอจุ๊บด้วยคนหนึ่งสิ
อุ้ย Osaka Castle อยู่ข้างหลังเลยอะ อะไรอะ อุ้ย จ้า
ชาชาอยากรู้ไหมว่าทำไมต้นไม้มันถึงติดขาเรากางเกงเราอะคะ
อยากรู้ไหมลูก
รู้ไหมคะเพราะว่าต้นไม้แบบนี้เขาสามารถแพร่พันธุ์หรือว่าไปโตได้ด้วยการที่ติดขาเราแล้วเราไปหลุดตรงอื่นแล้วเขาก็ไปเกิดขึ้นมาชาเข้าใจไหมคะ
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจยัง ไม่เป็นไรเดี๋ยวการสอนตอนโตขึ้นโอเค
ลูกขา
วันนี้นะคะเรากำลังจะไปร้านอาหารนะคะก็มีของเยอะเลยนะคะโออิชิ
โออิชิ
โออิชิแปลว่าอร่อย ชาจะเดินเล่นนิดนึงเดี๋ยวค่อยไปกินข้าว พี่ค่ะขอบคุณมากมากเลย ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย
นี่บาร์โปโต
dtac True 5G Happiness Express สัญญาณความสุขเร็วแรงทั่วไทย ครอบครัว World Gas พร้อมสืบทอดมาตรฐานความปลอดภัยเพื่อคุณทุกคน World Gas
ในงานฉลองแต่งงานนะคะ มีแต่คนพูดถึงเค้กของเราสองคนมาก วันนี้ลีก็จะขออนุญาตท่านผบ.และผอ.เรือนจำกลางระยองนะคะ จะมาเอาของชำร่วยงานแต่งของลีมามอบให้น้องๆที่ทำเค้กกันค่ะ จะมาเซอร์ไพรส์และจะมาขอบคุณน้องๆที่ช่วยเนรมิตเค้กสวยๆกันค่ะ ไปเลยค่ะ ลีจะเข้าไปเซอร์ไพรส์น้องๆที่เรือนจำที่เขาทำเค้กให้พวกเรานะคะ เราไม่ได้บอกว่าเราจะไป เราบอกผู้คุม แต่เราไม่ได้บอกน้องๆนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ ว่าสถานที่นั้นเป็นยังไงแล้วน้องๆจะรู้สึกยังไง ไปดูกันค่ะ
นี่คือคนหลัก
ขอบคุณมากเค้กสวยมากเลยทำออกมาแบบไม่มี
พวกเรา present ชิ้นงานนี้ชิ้นงานนี้ เนี่ย present หน่อย
เราใช้เวลาทำกัน ประมาณเกือบ10 วัน แต่ทุกคนก็ตั้งใจเพราะตอนแรกที่ติดต่อที่ว่าได้รู้ข่าวติดต่อมาผอ.บอกว่าเป็นของใครพวกเรา
นะ
ก็ดีใจค่ะคือ ว่าคือเหมือนมีความเชื่อมั่นว่าเชื่อในฝีมือพวกเราอย่างเงี้ยก็ขอบคุณค่ะ
ดีใจมากนะคะที่ได้ให้ทุกๆคนทำเพราะว่าออกมาไม่ผิดหวังเลยจริงๆคือมันสวยทุกจุดเลยอยากให้ดูกันอันนี้เลยตั้งใจวันนี้ค่ะมาเพื่ออยากจะขอบคุณด้วยที่ตั้งใจทำอย่างสุดฝีมือสัมผัสได้เลยเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
คงเห็นเหมือนกันใช่ไหมคะว่าสวยมากจริงๆคือตาม
สวยมาก พออยู่ในงานนี้สวยอลังการมากครับ
ค่ะดีใจที่ทุกคนมีฝีมือขนาดนี้เป็นฝีมือระดับประกวดเลยอ่ะแล้วเป็นฝีมือคนไทยนี่คือแบบดีใจมากเลยนะคะขอบคุณมากๆเพราะว่าเป็นงานสำคัญในชีวิตและทำออกมาได้ไม่ผิดหวัง
ครับขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณที่
ขอบคุณมากๆด้วย ที่ให้ทำนะคะ
ได้ให้โอกาสน้องๆเพราะ น้องๆพวกนี้ถ้าหากว่าเขามีฝีมือแต่ว่าคนภายนอกไม่ได้ให้โอกาสเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้แสดงออกสื่อเพราะนั้นการกระบวนการสร้างการยอมรับจากทางสังคมเนี่ย มันเป็นส่วนที่มีความสำคัญ เพราะน้องๆพวกนี้อย่างน้อยๆเนี่ยเขารู้แล้วว่าสุดยอดฝีมืออยู่ที่นี่ศิลปินอยู่ที่นี่พอถึงเวลาที่เขากลับบ้านเนี่ยแสดงว่า มีงานรอ
ใช
เพราะตอ่นนี้น้องๆก็ถูกเค้กร้านเค้กกรุงเทพจองตัวนะ
จริงเหรอคะโอ้ยดีจัง
จองตัว
รีว่าดีมากเลยอะที่ทางเรือนจำให้โอกาสเขาทำด้วยคืออันนี้ต้องชมเลยค่ะชมทาง
ครับ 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 นี่แม่งานหลักอยู่นี่
ถูกเนี่ยขอชมขอเรียกพี่ๆแล้วกันค่ะขอชมพี่ๆจริงๆว่าแบบเป็นไอเดียที่ดีมากที่ให้เขาได้มาฝึกวิชาชีพระหว่างอยู่ในเรือนจำแล้วทุกคนได้โชว์ฝีมืออย่างเงี้ยพอออกไปก็ต่อยอดได้นะคะแถมตอนที่อยู่ในเรือนจำก็
ครับ
สามารถรับเงินมาใช้ด้วยได้ใช่ไหมคะเป็นปันผลดู
ได้ครับ เอาปันผลให้
สิก็คือว่ามีวิชาชีพตั้งแต่อยู่ในเรือนจำออกไปก็ต่อยอดได้ มี confirm ฝีมือดีมากจริงๆให้โอกาสเขากันเยอะๆนะคะ ติดต่อมาทางเรือนจำได้คือรายละเอียดคือแบบ เป๊ะเพราะแบบที่ลีคืออันนี้เป็นแบบที่ลีเป็นคนหามาเองว่าอยากได้แบบนี้แบบเรามันไม่ง่ายเสาเอยอะไรเอยทุกอย่างคือรายละเอียดเยอะมากจริงๆแต่นี่เขาทำแบบต่อให้ซูมทุกมุมอ่ะก็ไม่มีมุมไหนหลุดจริงๆเลยอะค่ะเก่งมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
วันนี้คือวันงานนะคะไม่มีโอกาสมานั่งจ้องขนาดนี้ใช่ไหมคะวันนี้เพิ่งเห็นว่า detail ก็คือแม้กระทั่งข้างบนทุกอย่างคือละเมียดมากข้างในนะคะไม่ได้เป็นแบบกำแพงเปล่านะคือมีวอลเปเปอร์ไฟอะค่ะมันจะมีอยู่บนเพดานด้วยนะคือรายละเอียดข้างในเขาก็ไม่ทิ้งค่ะจริงๆอีกคนที่ต้องขอบคุณมากๆนะคะคือพี่เหมียวเพราะว่าพี่เหมียวเป็นคนแนะนำที่นี่ด้วยและไม่ใช่แค่นั้นค่ะคือทั้งหมดเนี่ย detail วัสดุต่างๆเนี่ยที่นี่ทำไปน้องๆพี่ๆจากที่เนี่ยทำไปแต่คนที่เอามาประกอบให้เป็น Final Touch เนี่ยคือพี่เหมียวนะคะเนี่ย คือเขาจะเป็นคนแบบเสียบแต่งอะไรอย่างเงี้ยให้อะค่ะ จริงๆนะคะ พี่เหมียวก็คือความภูมิใจของคนไทยนะคะ เพราะว่าพี่เหมียวคือคนไทยคนแรกที่ไปประกวดน้ำตาลปั้นแบบนี้ที่ประเทศอังกฤษแล้วก็ชนะมาด้วยอะค่ะ คนไทยเราเก่งมากค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องโน้น
ได้
แต่เพราะว่าคนนี้ก็ถือว่าสุดยอดฝีมือ แล้วก็พาเนี่ยทั้ง3คนกับทั้งหมดเนี่ย ในการออกนำเสนอผลงาน
หมายความว่าทีมนี้ทำทั้งหมดเนี่ย
ใช่ค่ะทีมนี้ใช่ค่ะทีมนี้ทำทั้งหมด
อ๋อโหนี่คือ เพิ่งเริ่มทำเค้กแต่งงานจริงจัง
เมื่อพฤศจิกา
สิ้นปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเค้กลีคือต้นมีนาปลายกุมภาแล้วทำออกมาได้แบบนั้นคือไม่ธรรมดาจริงๆนะเนี่ยนี่ถ้าทำต่อไปนี่คือ โอ้โหไม่อยากจะคิดนะคะ
ครับ
ส่วนชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ไปโชว์ที่มหาราช ช่วงที่ทำงานช่วงที่ได้รับ งานชิ้นเนี่ย คือมันเป็นช่วงที่ว่าคุณแอนโทเนียเขาไปประกวด
ค่ะ
เราก็เลยทำมาเพื่อให้เป็นเหมือนเป็นกำลังใจเขาด้วย เพราะเราก็ได้รับกำลังใจจากคนอื่นเราก็อยากทำกำลังใจคนอื่นที่ไปทำเพื่อประเทศด้วย
คือจะบอกว่าเคยเห็นเค้กนี้ในข่าวแล้วนะคะ เคยเห็นแล้วเค้กแอนโทเนีย
ครับ
มาพิสูจน์ด้วยตาใกล้ๆถือว่าได้ใกล้ที่สุดคนหนึ่งแล้วตอนนี้ จ้องคือละเมียดมาก โอ้โห detail คือใช่มาก
จะได้ขยับ ถอยไปนิดนึงถอยไปนิดนึง
ตายังน้ำตาลเลยอะค่ะ คือแบบ หัวละเมียดจริงๆอะ ไม่แปลกใจเลยว่าเค้กนี้จะดังมากนะคะสมควรดัง สุดยอดไอเดียก็ดีมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นของแอนโทเนียครับอันนี้เป็นความเชื่อของพุทธครับ อันนี้เป็นทางฮินดูครับ เราเลยอยากสื่อสารครับ
ว่าหลายๆคนถามลีด้วยแหละบอกว่า เอ๊ะทำไมถึงไว้ใจให้ทางเรือนจำทำรู้ได้ยังไงว่าทำได้ คือพอพี่เหมียวแนะนำปุ๊บอะเอาจริงผลงานพวกเนี้ย คือเราเห็นมาแล้ว คือเราเห็นรูปนะคะ เห็นจากรูป เห็นจากคลิป ถึงจะดูแล้วเฮ้อทำได้ระดับนี้เลยเหรอ เราถึงไว้ใจว่าเค้กแต่งงานเราเนี่ย มันต้องเหมือนแบบที่เราตั้งใจใช่ไหมคะ แต่คราวเนี้ย ตอนเนี้ยคือมาดูของจริงที่ไม่ใช่รูปและไม่ใช่คลิปอะโอ้โห คือแบบสวยจริงๆสวยจริงๆอะค่ะ เหมือนไม่เหมือนน้ำตาลปั้นเลยอะเหมือนเป็นแบบรูปปั้นที่งามๆ
คุณนาตาลีแอบขอท่านผบ.เรือนจำลองทำน้ำตาลฟองดองนะครับว่าจะยากแค่ไหนไปลุ้นเอาใจช่วยกันครับ
อันนี้มาให้ดูคร่าวๆนะคะ ก็คือเป็นขั้นตอนของการทำกุหลาบ1ดอกนะคะ ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ว่าดอกละเซตนะคะกลีบนอกกลีบในหนึ่งดอกใช้ประมาณ20กลีบคือรวมกันกว่าจะได้ก็ไม่ง่าย ขึ้นอยู่กับความใหญ่ของดอกด้วย
ใช่ครับ
คือ15กลีบมันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะคือถ้าทำเล็กก็ไม่ถึงถ้าทำแบบ
ใช่ครับ
พองก็จะต้องสัก20กลีบนะคะ เหมือนดอกจริงมาก ต้องวางให้เซ็ตตัวพอเซ็ตตัวก็ต้องมาประกอบกันไม่ง่ายนะ วันนี้ไหนๆมาค่ะจะขออนุญาตแจกของชำร่วยเป็นที่ระลึกจากงานแต่งงานเลยนะคะท่านผบ.ค่ะขออนุญาตค่ะ
ครับ ครับ ครับ
สเปรย์ฉีดห้องนะคะสเปรย์ฉีดห้องผสมเองกับมือเลยนะคะ ค่ะ
หลังจากมอบของชำร่วยแต่งงานของเราสองคนให้ทุกคนแล้วนะครับ ท่านผบ.และท่านผอ.เรือนจำกลางระยองนะครับ ก็พาคุณนาตาลีไปดูกิจกรรมต่างๆ ที่มีไว้ให้ผู้ต้องขังในนี้ได้ทำกัน มีเยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเย็บปักถักร้อยผ้า งานฝีมือต่างๆ การทำขนมทำไอศครีม ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ตามที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่นะครับ แอบกระซิบว่าเขาได้เชฟจากข้างนอกเข้าไปสอนครับ เราต้องช่วยกันให้โอกาสพวกเขาได้มีที่ยืนในสังคมครับ และอีกอย่างที่คุณนาตาลีบอกว่าเซอร์ไพรส์มากนั่นก็คือขนมและไอศครีมของที่นี่อร่อยขนาดไหนไปชมกันครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูแล้วก็จะเข้าใจว่าลีเป็นอะไรอวยคนในเรือนจำนี้เหลือเกินแต่ลีจะบอกว่าลีไม่ได้อวยคือ
สามสี่ต้น
ตอนแรกอะค่ะ ท่านผบ.ท่านผอ.ให้ชิม เราก็ชิมใช่ไหมแต่ชิมแล้วถึงขั้นต้องบอกตากล้องบอกยกกล้องมาถ่ายหน่อยเพราะว่ามันอร่อยจริงๆนี่ไม่ได้ยอนะคะไม่งั้นเงียบๆก็ได้แต่อันนี้อยากจะบอกบราวนี่ก็อร่อยเค้กกล้วยหอมก็อร่อยแยมโรก็อร่อยอร่อยยังไงคือมันนุ่มอ่ะมันนุ่มไปหมดเลยอ่ะค่ะที่อยากจะพูดก็คือที่นี่เมื่อกี้ถามแล้ว เขารับนะคะรับหมายถึงว่ารับทำลองติดต่อมาได้แล้วเขาก็ทำส่งร้านข้างนอกแล้วคุณก็เอาไปขายต่อแต่มาจากเขาเรียกว่าอุดหนุน นักโทษในเรือนจำที่มีฝีมือซึ่งอร่อยจริงๆ มาลองชิมก่อนก็ได้ไม่รู้จะชิมได้ยังไงมาไม่ได้แต่ว่าลองติดต่อสั่งเพื่อทดลองก่อนก็ได้ลีว่าไม่ผิดหวังเลยอ่ะ สรุปนะคะ สั่งไปลอง สั่งไปลองจริงๆไม่ผิดหวังเพราะว่าลีเป็นสายขนมซึ่งลีกินขนมมาเยอะมากจริงๆแล้วก็แบบ ถ้าไม่อร่อยเราก็ไม่ทานเพราะมันจะอ้วนไงแต่อันนี้เดี๋ยวจะมีคำที่สองในทุกๆชิ้นเลย <laughs> อร่อยค่ะอร่อย ไอติมทำเองอีกแล้วจากผู้ต้องขังไอศครีมน้ำปลาเหรอ
ใช่ค่ะ
ไอศครีมน้ำปลานะคะแล้วเขาก็ไม่ทำให้ชาวระยองผิดหวังเพราะเขาใช้น้ำปลาตาหอยเป๋าฮื้อของระยองค่ะอุดหนุนของจังหวัดนะคะ พอเริ่มอมไปเรื่อยๆ มันเริ่มมีกลิ่นน้ำปลาเตะจมูกจริงๆ ตอนแรกไม่รู้สึก ยิ่ง คือห้ามกลืนเร็วอ่ะ พอแบบอมให้ละลายในปากค่ะ มันจะเค็มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีกลิ่นน้ำปลาเข้าจมูกจริงๆอ่ะ แปลกมาก ไม่เคยกินเลยในชีวิต แปลกจริงๆ ท่านผบ.
อร่อยมาก
ชอบไหมคะ
ผมเมื่อทานแล้วอร่อยมากครับ
คุณผอ.คะ คือ และอย่างไอติมเนี้ยส่งออกไม่ได้แล้ว คือถ้ามีคนอยากจะชิมจะชิมได้ที่ไหนไหมคะ
ค่ะ ก็คือสามารถไปชิมได้ที่ร้าน Cook and Cop at เรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วนะคะ ซึ่งเป็น สถานที่ที่เตรียมความพร้อมก่อนปล่อยให้กับน้องๆผู้ต้องขังใกล้พ้นโทษ ตรงนั้นเราจะมีร้านกาแฟแล้วก็บริการในเรื่องของอาหารเครื่องดื่ม น้องๆก็ฝึกวิชาชีพในการเป็นบาริสต้า การเป็นเชฟ แล้วก็ทำขนมแล้วก็เบเกอรี่ขาย
แสดงว่าขนมพวกนี้ก็ชิมได้ที่นั่น
ใช่ค่ะ ได้ด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนั้นน่ะเราได้รับรางวัลเป็นเรือนจำท่องเที่ยวด้วยนะคะ ได้รับรางวัลของททท.รางวัลแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ทางด้าน ศูนย์การเรียนรู้นะคะ กินรีปีที่ผ่านมาด้วย
เยี่ยม
ค่ะ
กินจะมีเงิน
นี่สรุปนะคะ ไม่ต้องสั่งอย่างเดียวแล้ว เราไปที่ร้านนั้นเลยนะคะ ก็จะได้ชิมฝีมือจากนักโทษในเรือนจำ
ใช่
อันไหนถูกใจก็สั่งไปขายได้ค่ะ
วันนี้เราก็มีของชำร่วยงานแต่งงานของเรามาฝากชาวหนีเที่ยวกันจำนวน 5 รางวัลนะครับ เข้าไปร่วมสนุกกันได้ที่ Facebook หนีเที่ยวกันครับ
วันนี้นะคะฉันจะไปชิงช้าสวรรค์นู้นนะคะ
แล้วถ้าเราคิด bye bye ปูทำไงคะ ส่งโอ้ เดี๋ยวมีลำใหม่ลูก
ไอ้กระโดด
นี่บัตรอะไรอะคะ
บัตร ดังเชิญ
บัตรอัญเชิญอะไรคะ?